สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยกันเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขาช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยกันนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสามนะคะ รายการละสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะพี่ๆขา รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆขามีค่าจัดส่งห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อ เหมือนเดิมเลยนะคะพี่ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะคะ โทรหรือว่าไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆขา ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขามาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขามาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆขารายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆขารายการที่หนึ่งนะหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆขามาพร้อมกล่องเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่สองนะคะพี่ๆขารายการที่สอง เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆขาเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะรายการที่สองนะคะพี่ๆขา รายการที่สองนะคะมาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะ รายการที่สองนะคะ ต่อกันที่รายการที่สามนะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆหลวงปู่สุขนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะมาแบบนี้เลยนะ รายการที่สามนะคะ ต่อกันที่รายการที่สี่นะคะพี่ๆค่ะรายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะพี่ๆค่ะรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ มาพร้อมกรอบนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่ห้านะคะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขารายการที่ห้าเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ห้านะคะ ต่อกันที่รายการที่หกนะคะ พี่ๆค่ะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ พี่ๆค่ะมาพร้อมถุงแบบนี้เลยนะ รายการที่หกนะคะ พี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ข้างหลังแบบนี้นะคะ พี่ๆรายการที่หกนะคะ ต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆค่ะรายการที่เจ็ดเป็น เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ พี่ๆค่ะงานลงยานะคะ พี่ๆหลวงหลวงพ่อกั่นงานลงยานะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ พี่ๆค่ะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ๆค่ะพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะ รายการที่แปดนะคะ พี่ๆค่ะรายการที่แปดนะคะ ข้างหลังแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่แปดนะคะ ต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่เก้าเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่เก้านะคะ พี่ๆค่ะรายการที่เก้านะ ต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ พี่ๆค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆรายการที่สิบนะ ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆค่ะข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะ หลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆค่ะรายการที่สิบนะคะ รายการละสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆค่ะทุกรายการนะคะ พี่ๆทุกรายการรายการละสามร้อยบาทนะคะ พี่ๆต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ แต่น้องไม่ทราบที่นะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ข้างหลังแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่สิบสองเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อสุดนะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆค่ะ ข้างหลังแบบนี้นะคะพี่ๆข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อกันที่สิบรายการที่สิบห้านะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะพี่ๆขาเป็นพระกิ่งพิมพ์ห่มคลุมนะคะพี่ๆขา พระกิ่งพิมพ์ห่มคลุมนะคะ รายการที่ สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ แต่น้องลองเขย่าแล้วนะคะพี่นะคะพี่ๆแต่มันไม่มีกิ่งนะคะไม่มีกิ่งนะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆขารายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆขา เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ มาพร้อมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขา เลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขารายการที่สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะพี่ขารายการที่สิบเก้านะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระผงกีบบัวเล็กหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆคะพระผงกีบบัวเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆคะ รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆค่ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสี่กันเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ งานลงยาสวยๆเลยนะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบสี่นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตมาพร้อมถุงแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะ มาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ พระปิดตาหลวงปู่โตนะคะมาพร้อมรูปถ่ายเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะวันนี้มีทั้งหมดยี่สิบห้ารายการนะคะพี่ๆค่ะรายการละสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะคะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือว่าโทรมาได้เลยนะเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะคะพี่ๆค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสามนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ